ลามเป็นโดมิโน ชาผลิตน้ำมันรายใหญ่แอฟริกายึดอำนาจรัฐบาลหุ่นเชิดฝรั่งเศส ทหารสุดทนสืบทอดอำนาจแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตนเอง จากที่ไนเจอร์เกิดการรัฐประหารตามที่หลายประเทศในแอฟริกาที่กลุ่มคนรักชาติลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจตะวันตกอย่างฝรั่งเศสเพื่อขับไล่รัฐบาลหุ่นเชิด ซึ่งปรากฏว่าเหตุการณ์ได้ลุกลามกลายเป็นโดมิโน ล่าสุดวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความเปิดเผยถึงการยึดอำนาจอีกครั้งในชาติแอฟริกาว่า กาบองอดีตอาณานิคมฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของทวีปแอฟริกา และเป็นสมาชิกผู้ผลิตน้ำมันกลุ่มโอเปกพื้นที่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ อุดมสมบูรณ์ปกคลุมด้วยป่าไม้ ปัจจุบันรัฐบาลจัดเป็นโปรฝรั่งเศสทำให้รัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายครั้ง ส่งผลให้ตระกูลครอบครัวการเมืองเก่าแก่ครองอำนาจได้อย่างยาวนาน คอยทำตามคำสั่งซ้ายหันขวาหันของฝรั่งเศส สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มทหารรักชาติสายอนุรักษ์นิยมและประชาชนจำนวนมากที่ต้องการหลุดพ้นจากตระกูลการเมืองเดิมๆ ตระกูลนี้อดีตประธานาธิบดีโอมาบองโกออนดิมบาวัย เจ็ดสิบสาม ปี นักการเมืองตระกูลใหญ่ครองอำนาจมา สี่สิบสอง ปี มีแต่เรื่องการทุจริตเฉาโฉจนประชาชนยากจน ต่อมาเขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน บุตรชายของเขาคือนายอาลีบองโกสืบทอดอำนาจต่อเป็นประธานาธิบดีผ่านการเลือกตั้งที่ช่อฉนจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกิดวุ่นวาย จนเขาเพิ่งอยู่ครบวาระที่สองไป ต่อมากกต.ก็จัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปภายใน สี่สิบห้า วัน โดยมีนายอาลีบองโกลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้ง เพื่อสืบทอดอำนาจต่อในวาระที่สาม การมีท่าทีโปรฝรั่งเศสอย่างออกหน้าทำให้เกิดความหัวร้อนในกลุ่มทหารและตำรวจ ประจวบกับมีพรรคการเมืองที่เสนอแนวนโยบายยุติสืบทอดอำนาจตระกูลการเมืองบองโก แล้วสนับสนุนให้ประเทศหันเปลี่ยนทิศทางไปสร้างสัมพันธมิตรกับรัสเซียและจีนให้มากขึ้น เพื่อหลุดพ้นจากการครอบงำของยุโรปและสหรัฐ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากาบองจัดการเลือกตั้งใหญ่ท่ามกลางข้อพิรุธจำนวนมาก เช่น ไม่อนุญาตให้ผู้สังเกตการนานาชาติเข้าไปสังเกตการเลือกตั้งอย่างโปร่งใส นายอัลเบิร์ต ออนโด ออซา ผู้สมัครชิงตำแหน่งอีกคนประณามรัฐบาลรักษาการว่ามีการฉ้อโกงการเลือกตั้งที่จัดทำโดยตระกูลบองโก ในสองชั่วโมงก่อนก่อนปิดการเลือกตั้งหลังหีบปิดนับคะแนน รัฐบาลมีการตัดอินเทอร์เน็ตและมีการประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศ รัฐบาลอ้างว่าป้องกันการปล่อยข่าวปลอม ล่าสุดกลางดึกของวันที่ผ่านมา มิเชล สเตฟาน บอนดา หัวหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.คนของตระกูลบองโก ระบุว่านายบองโกบุตรชายอดีตผู้นำชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียง หกสิบสี่ สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และนายอัลเบิร์ต ออนโด ออสซา คู่แข่งได้คะแนนเสียง สามสิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่กี่นาทีจากนั้นกลุ่มนายทหาร Republican Guard หรือว่า จี อาร์ หมวกเบเร่สีเขียว และนายตำรวจจำนวนมากได้มีการนำกำลังพร้อมอาวุธบุกเข้ายึดสถานีโทรทัศน์ทุกแห่งพร้อมกันอ่านแถลงการในนามของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านและฟื้นฟูสถาบันคสช.กาบองขอยึดอำนาจการปกครองที่ใช้อยู่ยุบรัฐธรรมนูญยกเลิกการเลือกตั้งรวมถึงผลการเลือกตั้งไม่ยอมให้มีการแทรกแซงการเลือกตั้งจากต่างชาติด้วยการยุติระบอบการปกครองรัฐบาลหุ่นเชิดในปัจจุบันการยึดอำนาจรัฐบาลโดยกองทัพและตำรวจกาบองคราวนี้มีมูลเหตุมาจากการสืบทอดอำนาจโดยตระกูลจากพ่อสู่ลูกครอบครัวบองโกยาวนานกว่า ห้า ทศวรรษจุดที่ทำให้แตกหักคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประโยชน์แก่พวกพ้องตนเองและการย้ำเกียรติทหารโดยส่งพลเรือนที่ไม่เหมาะสมไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมยอมให้ต่างชาติฝรั่งเศสแทรกแซงสั่งซ้ายหันขวาหันได้ตามต้องการจนนำมาซึ่งทหารในกองทัพตำรวจฟิวขาดก่อการรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลเพื่อยุติการสืบทอดอำนาจพรรคครอบครัว